13 เสียงของสว
ครับ
เขาบอกว่า13 เสียงเนี่ยมาตามนัดครับแต่ที่ไม่มาตามนัดอ่ะมันหายไปทั้งหมดอีก6ครับ
6 เสียงอ่ะ
6นั้นน่ะไม่รู้ไปอยู่ไหนเขาบอกว่าตอนนี้
ไม่มาประชุม
ยังตามตัวกันไม่ได้
ไม่มาประชุม
ไม่มาประชุม
นะครับแล้วก็ยังตอนนี้
โอกาส2 ครั้ง
หนึ่งครั้งผ่านไปแล้วครั้งที่สองก็ไม่น่าผ่าน
1 ครั้งมาแล้ว 19 เหรอ
พี่วีคิดว่าผ่านไหม
โอ้โหนี่ก็นั่งยากถ้าดูจากคะแนนต้องได้อีก51นะ
นี่
ครับ
พี่ช้าง
กรณีที่สว13เท่าเดิมนะต้องหา51อ่ะ
ครับ
พี่วีตอนนี้สิ่งที่พิธา
ครับ
ชัยธวัฒน์ นะพิจารณ์และสิริกัญญามั่นใจว่าจะได้เสียงสวนั้นความมั่นใจ และข้อมูลน่ะทำให้เกิดความสั่นคลอนครับ
ครับ
เพราะตัวเลขสะท้อนว่าไม่มาตามนัด
จำได้ไหม ก่อนโหวตเนี่ยนะคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรเนี่ย
ครับ
ประกาศเลยว่าตอนนี้มีสวอย่างน้อย80อาจจะพุ่งไปถึง100ที่โหวตหนุนคุณพิธาและเป็นไง
ครับก็ 13ไหม
อันนี้มันไม่ใช่ต่ำ100นะมันเกิน10นะ
คือใน3 3 2 4เนี่ยก็คือเนี่ยโครงสร้างแบบนี้คือพรรคร่วม8พรรคเนี่ย
มาครบ
เอกฉันท์ครบ311เพราะอาจารย์วันนอร์งดออกเสียงนะครับโครงสร้างแบบนี้ครับสภาตอนนี้มี749นะฮะ
ครับ
ครับ
ลาออกไป1ท่านคุณเรนู
นี่ตัวเลขเยอะเหลือเกินเนี่ยเขาจะซื้อหวยถูกไหม
เอาให้เลือกแล้วหวยก็เนี่ยออกในนามในนี้แหละ749เนี่ยไม่มา44 เป็นสว 43สส1คนจากภูมิใจไทยไม่สบายใช่ไหม
ครับ ครับ สว
ผู้นำเหล่าทัพประกาศชัด
ครับ
ว่าไม่โหวตนายกไม่เข้าร่วมประชุมด้วย
ติดภารกิจติดภารกิจ
ภารกิจ
เพราะฉะนั้นการประชุมเมื่อ13ที่ผ่านมามาประชุม705 ต้องบอกเลขแบบนี้ไหมวะ705โหวตพิธา324
ครับ
324ก็แบ่งตามนี้แหละครับ
ครับ
311กับ13 สวนะครับงดออกเสียง199
ครับ
199 ไม่เห็นชอบ182รวมกันเท่าไหร่มากกว่าที่จะโหวตพิธานะ
โหวตค้าน 381รวมกัน 381ครับ
เนี่ยลูก381นะโอ้จำตัวเลขนี้ไหม 3 1
พี่
381
3 381
วีดูให้ดีนะในมาตรา272มันเขียนบอกว่าการลงมติโหวตนายกให้ใช้มติของที่ประชุมสภาครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น199บวกกับ182นี่คือเสียงที่มันมากกว่า324
ครับ
ก็แน่นอน
เพราะฉะนั้นดูตรงนั้นนะครับตอนนี้จำเพาะเจาะจงไปที่สวอย่างเดียวไม่ใช่เพราะ โครงสร้างในการโหวตนายกเนี่ยมันคือสภาครับ
ต้องได้นะมาสองสภานะ อันนี้ลงคะแนนใช่ไหมเห็นด้วย
ใช่
ครับ
สวแยกเป็นเฉพาะสวเห็นด้วย13คน
ครับ ครับ
ไม่เห็นด้วย34งดออกเสียง159 ไม่มาลงคะแนนเท่าไหร่43
ครับ
มาแต่ไม่ลงอ่ะอยู่10 คน
มายืนเฉยๆไง
มายืนเฉยๆไม่ลงคะแนนนะ13 43ลา33 มา10แต่ไม่ลง
มายืนเฉย ใช่ใช่ใช่ ถูก ใช่
ผมสนใจตรงเนี้ยมาแต่ไม่ลง
ก็เป็นเอกสิทธิ์
เอกสิทธิ์ใช่ไหม
เอกสิทธิ์เป็น
เป็นเอกสิทธิ์นะ
หมายถึงตอนเขาเรียกชื่อเราก็ไม่ขานเนี่ยนะ
เอกสิทธิ์
เอาเดี๋ยวถือว่าทำหน้าที่ไหม
ไม่ขาน
ทำ
ก็ถือว่าทำมาไงมาพิจารณาอภิปรายเสร็จไม่ลง
อ๋อเป็นเอกสิทธิ์
แล้วเขาจะบันทึกว่ามาแต่ไม่ลงใช่ไหม
มาแต่ไม่ลงคะแนน
ไม่ใช่บันทึกว่าลานะ
ไม่ประสงค์ใช้สิทธิ์
ไม่สงสัยสิทธิ์
ก็เวลาพี่โอเนี่ยไปเลือกตั้งพี่โอบอกว่าไม่เห็นคนดีเลยก็การในช่องไม่ลงคะแนนก็ได้ใช่ไหม
อ๋อโอเคอันนั้นถือว่ามีเหตุมีผล
แล้ว หลังการโหวต13 ที่ผ่านมาแน่นอนครับผู้สื่อข่าวต้องถามคุณพิธากับ
แต่วลีนี้เด็ดมาก
ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอย่างไรทำไมถึงบอกยอมรับแต่ไม่ยอมแพ้ครับ
ยอมรับแต่ว่าเรายังไม่ยอมแพ้นะครับแล้วก็ยอมรับว่า ยังไม่ถึงมติที่376ได้ออกมา324แล้วก็ต้องยอมรับว่ามีการกดดันวุฒิสภาเยอะนะครับแล้วก็ที่ไม่มาประชุมก็เกือบ40กว่าคนด้วยกันใช้เวลาในการหายุทธศาสตร์ในการรวบรวมเสียงนะครับในการโหวตครั้งต่อไปส่วนจะเป็นโหวตครั้งต่อไปจะเป็นเมื่อไหร่ก็ต้องขึ้นอยู่กับทางท่านประธานสภา